สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเนาะครับเนาะมาจัดให้ครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าไฮโลไทยกันเนาะครับเนาะมาเว้าเราก็ไปกันเลยครับผมมา วันนี้ก็จะจัดแบบ step เบาๆครับทุน สองพันหนึ่ง เนาะมาดูกันครับมันสิเป็นจังไดครับผมมาขั้นแรกเราก็ต้องเต็งต่ำไปก่อนเลยครับมาใส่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 ไปครับร้อยยี่ร้อยสี่ครับผมมา ไปครับผมมาทันแค่ร้อยยี่ร้อยสี่นะครับเนาะมาเปิดหัวมาก่อนขอมันหมานใดบระ โอ้โหเปิดหัวมากระโดนเลยครับเขา
สาม สี่
เปิดหัวมาโดนไปก่อนครับเบาๆกันเนาะครับเนาะมา
หก
เราเราก็ต้องไปเงาๆกันละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมา มันเป็นไดว่าเจ้าไฮโลนี่มาเปิดหัวมาโดนไปก่อนเลยครับร้อยสี่สิบนะครับเนาะมา ตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบว่าเราจะทำยังไงต่อดีเนาะจะทำยังไงดีนะ ให้เธอบอกรักฉันมาเนาะอ่ะ คันแรกก็ไปเลยจัดสองสามสี่นี่แหละจ้ามาดูแล้วครับสามมาดีสองมาดีแล้วก็สี่ห่างๆครับผมมาดูกันครับมายัดไปเลยครับผมหนึ่งสองสามเนาะ เต็มคาราเบลกันไปเลยครับผมมาสองสามสี่คือจะบ่ไหวครับผมเนาะ มาครับมาขอมันหมานอามวยเอาสามมาแล้วเหี่ยวมาแล้วโอ้โหสามเหี่ยวเหี่ยวได้อยู่ทุกคนเอามีโบนัสครับผมมา
หนึ่ง หนึ่ง สาม
จัดไปเต็มสโตครับมา สี่พันห้าร้อย ครับทุน สองพันหนึ่ง ครับจัดมาครับกำไรเน้นๆครับผม สองพันสี่ร้อย นะครับเนาะ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาจัดไปเงาๆกันครับผมมาดูกันครับมันสิเป็นจังใดครับ ระดับเฮาเร็วนะครับเนาะมาครับทุน สองพัน จะเป็นจังใด จะได้โน่หนึ่งหรือว่าได้หัวโนโน่กันเนาะครับเนาะมาจะได้ขึ้นโน่หนึ่งหรือว่าจะได้หัวโน่กลับบ้านกันเนาะครับเนาะมาดูกันครับ มาไปที่เบนร้อยแล้วก็ไปเลยครับผมยิงยาวครับสองสามสี่ทุกคน ยิงยาวไปที่สองสามสี่กันเลยครับผมมาดูครับมาปาบไปเลยครับผมสุดปอกสุดเปลือกครับคูณสอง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 ไปเลยครับผมมา เป็นได้หกมาเร็ว หกหาสองครับขาดทุนยับเยื่อนครับเฮ้าครับโอ้ยเจ็บหักครับผม
สอง ห้า หก
ลบไปครับสองพันสองร้อยครับผมเจ็บหนักครับเฮ้าเหลือทุนอยู่ทุกคนอ่ะกำไรยังเหลืออยู่ร้อยกว่า ร้อยกว่ากว่านะครับน้องมาจัดให้กันเลยครับผมมา โอ้โหขาดทุนยับเยินเราวันนี้โอ้โหไปบ่ไหวแน่นอนเลยเราครับ มาขอต่อยาวๆเน้นๆกันเลยแล้วกันนะครับผมมา ไปไหนดีล่ะทุกคนฮะเราจะไปไหนดีครับผมมาไปที่ตัวเดิมแล้วกันเนาะทุกคนเนาะมันเน้นครับผมเผื่อมันมาฟุกครับเผื่อมันมีลูกฟุกให้เราเนาะทุกคนเนาะ มาจัดไปครับเต็มคาราเบลกันครับผมเมือดปอกเมือดเปลือกกันเลยครับผมมา มันหมานอาหมวยขอมันหมานเอามาว่ะเอ้ยมาแล้วเว้ยเอาสองมาแล้วยังไงเอ้าโอ้โหหกสองเอี่ยวครับผมได้ว่ะเอ้าเต็งต่ำมีโบนัสคูณด้วยจัดมาครับผมมาบวกมาอีกหกร้อยครับกำไรยังอยู่ในมือเราอยู่ครับมาแต่เรายอมแพ้บ่ได้เนาะทุกคนเนาะมาขอสู้ต่ออีกจักสองสามดอกเนี่ยละเอ๊ะ
หนึ่ง สอง หก
เผื่อมันมีลูกฟุกครับเผื่อมันโดนเต็มคาราเบลเนาะทุกคนเนาะมาจัดให้เต็มสโตกกันไปเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดขอนำทางจักหน่อยละกันนะจ๊ะทุกคน ไปใส่ดีละหนึ่งสองสามดีไหมหรือสองสามสี่ดีวะตอนนี้ครับแต่ว่าตอนนี้เอี่ยวไหลครับทุกคนมาขอขยับ bet สองร้อยครับไหลไปเลยครับสองสามสี่นะครับผมมา สองสามสี่แน่นอนครับผมสองสามสี่ครับผมมาชอบสี่อยู่ด้วยเนาะ คนเล่นก็ชอบซี่ครับผมมาดูอาหมวยยังไงอ้าวสอง เต็มคาราเบล
สอง สาม
จัดมาครับผ่มบ่ธรรมดา
สี
จัดมาครับแปดพันเจ็ดร้อยครับทุนสองร้อยเอ้สองพันหนึ่งนะครับเนาะแปดพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดครับผม จัดมาทุกคนจัดมาทุกคนอืสุดจัดประหลัดบอกครับผมโอ้โหของแท้แม่ประนอมเลยครับผมแบบนี้ คิดฮอดเด้คิดฮอดบ้านเฮาเด้แบบนี้เนาะครับเนาะเอาจัดไปครับผมบ่ธรรมดาเลยว่า มากำไรเน้นๆครับผมหกพันกว่ากันเลยครับผม บ่ธรรมดาแล้วเราครับผม ขึ้นโน่หนึ่งได้บ่มาขอหน่อยขยับไปที่หนึ่งสองสามไหมหรือว่าไปที่สามสี่ห้าแล้วกันนะทุกคนเนาะมา จัดไปครับดอกนี้ขอลองเชิงเบาๆสามสี่ห้ากันก่อนทุกคนเนาะ มา จากดอกสามสี่ห้าถ้ามันเปิดมาปั๊บโอ้โหห้าสองสองครับเอาเองได้ห้าศูนย์แล้วทุกคนเนาะ
สอง ห้า ห้า
<coughs> อ่ะเจ็บคอไปโอ้ เอาลบไปก่อนครับหนึ่งร้อยเอามาดอกนี้ขอแก้ตัวครับไปที่หนึ่งสองสามกันเลยแล้วกันทุกคน ดอกนี้ขอแก้ตัวไปที่หนึ่งสองสามเนาะทุกคนเนาะมาจัดให้ครับมารออาหมวยกันสักหน่อยแล้วกัน อาหมวยเชิงลีลาเนาะทุกคนเนาะเราจะจัดให้แบบเต็มสโตกไปเลยครับผมหนึ่งสองสามแบบสุดปอกสุดเปลือกกันเลยเนาะทุกคนเนาะมา มารออาหมวยจักหน่อยครับผมมาวาวแล้วแล้วก็ต้องจัดไปครับผมมาเราต้องยัดไปเลยครับผมแบบนี้ยัดครับผมขยับเบียดหาร้อยยัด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 ครับหนึ่งสองสามครับผมมา มาดูกันจันหนึ่งสองสามครับติดไปด้วยครับติดถึงสี่ไปเนาะทุกคนเนาะมา จัดมาอาหมวยขอเถอะเอ้าสองเอียววะเอ้ามาแล้วสองแล้วสองแล้วสามมาแล้วโอ้โหหนึ่งสองสามครับเต็มคาราเบลครับผม
หนึ่ง สอง สาม
จัดมาโบนัสแบบนี้งาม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 หมื่นหกครับผมหมื่นหกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับผมมาจัดมาครับผมทุนสองพันหนึ่งร้อยครับผมจัดมาหมื่นหก หมื่นหกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับผมกำไรเน้นๆหมื่นสี่กันไปครับผมโอ้โหสุดจัดปารัดบอกครับโคเทครับพ่อแม่พี่น้องครับเนาะจัดไปครับโอเคครับมาใครที่อยากแต่อยากปั๊มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมวันนี้ผมก็จะจัดไปสเต็ปเทพๆกันเลยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยละกันนะผมวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ